สวัสดีค่ะ กุหลาบค่ะ กุหลาบ กุหลาบปั้นมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะ ไฟ ไฟกระพริบ เดี๋ยวนะคะ กำลังส่องไฟ จะปั้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะปั้นกุหลาบให้ดูนะคะ ปั้นด้วยมือจริงๆนะคะ อันนี้เปิดไฟจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เปิดโคมไฟ เนาะ เห็นไหมคะ รูปแบบการปั้นกุหลาบ เราจะแตกต่างกันไป คลิปที่แล้วสอนปั้นแบบเกลียวๆแบบนี้ แล้วคลิปนี้จะสอนแบบสับหวางให้ดู ขนาดไซส์แค่นี้นะคะ สามารถทำอุบะพวงมาลัยต่างหู ดอกไม้ได้นะคะ เดี๋ยวจะสอนโอว่าแค่โอสอนวันนี้ในการเข้าดอก ทุกคนก็ไปต่อสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองได้นะคะ โอไม่สอน ใบกีบเลี้ยง เนาะเอาแค่แบบว่าแค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าถ้าจะให้สอนรายละเอียดทั้งหมด ก็แนะนำสมัครเรียนนะคะ ตอนนี้เปิดคอร์สสอนแล้วนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่หลายคนจับต้องได้ นะคะ แล้วก็อยากลองเรียนแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี้ให้แค่ยี่สิบคน นี่คือ กิฟต์นะคะ ที่โอไว้ใส่กิฟต์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวโอจะ รอคนเข้ามาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโอจะสอนปั้นกุหลาบตามที่โชว์นี้เลย ปั้นด้วยมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ งานตัวนี้คือปั้นด้วยครีมหนีบ ครีมหนีบแบบไหน นี่ครีมหนีบแบบนี้นะคะ มีรีวิวการใช้งานครีมหนีบแล้วนะคะ นี่ครีมหนีบแบบนี้นะคะ นี่หนีบออกมา ทีละกีบทีละกีบแล้วก็แปะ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 นะคะ นี่ อันนี้คือครีมหนีบ นี่นี่ครีมหนีบนะคะ ครีมหนีบคือตัวช่วยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีการใช้แม่พิมพ์ ตัวนี้ก็คือจะเปลืองหน่อย <laughs> เปลืองหน่อยคือใช้พิมพ์กดลาย ใช้พิมพ์กดลาย ใช้เครื่องรีด แล้วก็ใช้พิมพ์ตัดนะคะ พิมพ์ตัดอย่างเงี้ย พิมพ์ตัดนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นพิมพ์ตัดดอกซากุระเนาะ นะคะ งานก็จะแตกต่างกันไป นะคะ ก็จะได้กลีบสม่ำเสมอ อ่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ นะคะ อ่ะวันนี้สีม่วงนะคะ สีม่วงเราก็ต้องมาปั้นสีม่วงนะคะ แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวนะคะ ขอเวลาประมาณสิบห้านาที นะคะ ตอนนี้ค่าสมัครเรียนเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไม่เต็มนะคะเพิ่ง เพิ่งกี่คนเองสิบคนได้มั้งนะคะ ใครสนใจสมัครเรียนรีบสมัครเรียนก่อนที่ราคานี้จะเต็มนะคะ เพราะว่าปกติแล้วคอร์สดีโอสอนถ้าสิบแบบโอสอนราคาหลักพันแน่นอนนะคะ แต่ถ้าโอสอนห้าแบบนะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ ถ้า เต็มเมื่อไหร่ก็ ยี่สิบคนเต็มเมื่อไหร่ก็ราคาปกตินะคะอ่ะ มาดูกัน <coughs> ขอโทษค่ะ ไม้จิ้มฟันตัวช่วย นะคะ ดูมือนะคะ ดูลายมือ <laughs> ไม้จิ้มฟันมาวางวุบ อ่าดูนะคะ มือล้วนๆนะคะนี่ ดูการปฏิบัติการทำงานการจัดเก็บแต่รายละเอียดเราไม่พูดนะคะ ก็คือดู โอจะไม่พูดเยอะ <laughs> ให้ดูเอานะคะว่า มันปั้นมือนะคะ เยโอปั้นมือจริงๆแต่ถ้าใครทำ ไม่ได้ ก็ใช้ตัวช่วยแค่นั้นนะคะ ที่โอสร้างตัวช่วยมาก็เพราะว่าหลายคนยังทำไม่เป็นนะคะ ก็ต้องใช้ตัวช่วย ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจของยายโอให้ นะคะจริงๆหลายคนก็บอกว่า โอออกมาสอนแค่นี้เขาก็ไปต่อได้เยอะแล้วนะก็ดีใจด้วยนะคะ แค่นี้ ต่อด้วยกลีบเลี้ยงก็ได้ดอกตูม ทีนี้เราจะทำ ดอกบาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่สำคัญดินต้องดี ดินที่ใช้อยู่ ดินที่ใช้อยู่ตอนนี้โอใช้แค่ดิน แอล เอช เอ็ม นี้นะคะ แอล เอช เอ็ม Handmade คำว่า handmade คือทำด้วยมือ เฮ้ยไฟ ไฟกระพริบ เดี๋ยวนะคะ เอาปรับไฟก่อน ปุ๊บปุ๊บ เอ้ย ไฟกระพริบอะ สงสัยมันใกล้เกินไปหรือเปล่า ให้ขอเปลี่ยนไฟนะคะ เป็นไฟแฟลชเนาะ อ๋อ ขอโทษนะคะ ไฟมันกระพริบ มัน มันจะเสีย หลอดจะเสีย เปลี่ยนเป็นไฟแฟลชเนาะ อ่ะ มันก็ จะช้า ถ้าเรามีพิมพ์ตัดหรือมีที่หนีบมันก็จะไว นะคะ การไลฟ์สดไม่มีการตัดต่อ นี่คือการไลฟ์สด แต่ละดอก จะไม่เหมือนกัน ให้ทำกี่ดอกก็จะไม่เหมือนกัน เพราะมันจะมาตามไอเดียว่าเรา จะจัดรูปแบบไหน แต่เดี๋ยวถ้าเข้าไปสอนในกลุ่มโอจะบอกวิธีและเทคนิค ใครสนใจสมัครเรียนก็สมัครเรียนนะคะ เหลืออีกไม่กี่คนก็เต็ม ยี่สิบ คนนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ห้องสอนดอกไม้จิ๋ว อ่า เครื่องประดับตกแต่งผมเจ้าสาว ส่วนกลีบเลี้ยงใบ และเข้าต้นเข้าช่อ เราจะไปเรียนต่อในกลุ่มนะคะ สังเกตได้นะคะ คลิปที่แล้ว ตรงกลางโอจะ ทำกลีบคนละแบบกับครั้งนี้ ดอกไม้จะสวย ปลายกลีบต้องบาน ต้องบางนะคะ ไปฝึกได้นะคะ มีลายในตัวนะคะ ลายนิ้วมือ นี่กลีบสุดท้าย ที่โอจะวาง เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้อุบะแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ตากให้แห้ง ดูดอกชัดๆนะคะ ดูแบบไม่ใส่แฟลชแล้วก็ดูแสง แสงธรรมชาติแสงตอนกลางวัน นี่เห็นไหมคะ ทีนี้เวลามันแห้งแล้วก็เราก็ถอดออกได้เลยนะคะ ทำอุบะ มันก็ตัวนี้คือไม้จิ้มฟันมันจะลื่นหน่อย เราก็ต้องหาที่หนีบ ที่ หนีบมาจับนะคะ ก็บีบร่อนๆก่อนให้มันร่อน ปึ๊บ แค่นี้ค่ะ นี่ อุบะนะคะ เห็นไหมคะ นี่คืออุบะ อุบะพวงมาลัย หรือ กิฟติดผม ได้นะคะ นี่คือแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดไซส์เท่าไหร่ที่โอปั้น สามเซนนะคะ อ่ะ นิ้วกึก หนึ่งนิ้ว นิ้วครึ่ง เอ้ยไม่ถึง นิ้ว นิ้ว นิ้วสอง นิ้วสองเซน นิ้ว นิ้วสองมิล เออ อ่ะ นะคะ นี่คือ handmade จริงๆนะคะ เอ้ยถอดยากหน่อย <laughs> อ่ะ อย่างนี้นะคะ ง่ายไหม handmade นะคะ ที่ออกมาไลฟ์สดบอกขนาดนี้ก็คือจะลบความประมาทลบความดูถูกตรงที่ว่า หลายคนบอกว่าโอเก่งแค่ทำเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในงานปั้นนะคะ โอ้ปั้นเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ แต่ถ้าดอกใหญ่ก็จะใช้เวลาหน่อย แต่ดอกเล็กมันก็จะเสร็จเร็วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ อันนี้ยังไม่แห้งนะคะ เพิ่งทำเมื่อกี้ เพิ่งทำเมื่อกี้ เนาะ เพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ นี่ยังไม่แห้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้อุบะแล้ว สีม่วง นี่ เราก็จะได้อุบะห้าชายแล้วนะ ก็คือห้า ก็คือห้าดอกอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าดอกกลางเราก็จะทำดอกใหญ่ขึ้น นะคะ นี่ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครสนใจสมัครเรียนสมัครเรียนได้เลยค่ะ หรือใครจะสั่งซื้อ อ่า ดินก็ได้นะคะ ดิน ก้อนหนึ่งปั้นได้ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันได้ เยอะมาก <laughs> ก้อนหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ตัวนี้ ใช้อยู่ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดู สามกรัมเองค่ะ เต็มที่ห้ากรัม นี่ดอกใหญ่น่าจะห้ากรัมนะ อุ๊ยขอโทษ ดอกใหญ่นี้ก็ยังแค่สี่กรัมเองนะคะ ส่วนดอกนี้ สี่กรัมค่ะ สี่กรัม โอ้โห แต่ว่าใช้เครื่องรีดพิมพ์ตัด แล้วก็แม่พิมพ์ จะใช้บางมาก แล้วก็กลีบสม่ำเสมอใช่ไหมคะ แค่สองกรัมเองค่ะดิน ประหยัดสุดๆทำดอกไม้จิ๋ว นะคะ โอเคนะคะ แค่ดอกละสี่กรัมเองค่ะ ที่ปั้นอยู่นะคะ ดินหารเอาเองเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมจะปั้นได้กี่ดอก นะคะ จะปั้นออกมาได้บาง แบบนี้ได้ ดินต้องดีด้วย แล้วก็อยู่ทรง นะคะ ดินไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั้นด้วยมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดินไทย love handmade ไม่ได้ผสมดินนอกใดๆทั้งนั้นนะคะ อากาศ ตอนนี้ก็เย็นๆก็ยังนิ่มนะคะ ไม่แตกเปราะนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ใครสนใจสมัครรีบสมัครนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ